ถ้าหากว่าเป็นหมอดูเนี่ย ไม่คำนวณเหตุการณ์ที่มันแม่นยำแบบ วางวันที่ เช่นพูดว่าเหลืออีกสองวัน อันนี้มันก็เข้ามาวันที่สองแล้วนะ แต่มันยังไม่มีอะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องเครียดนะต้องเข้าโรงพยาบาลที่เขาบอกว่าบาหมอตายเพราะปาก ถ้าหากว่า ไม่พูดหรือพูดให้มัน อาจจะมีอาจจะมีเนี่ย มันมีทิ้งคำว่าอาจจะได้มั้ง ไอ้นี่ไปลงเป๊ะเลยภายในสองวัน เราก็ฟังรู้โอ้ถ้าพูดอย่างนี้สองวัน แล้วถ้าเกิดมันไม่เป็นแล้วทำไงตัวเองจะรับผิดชอบ เนี่ยเอาท่านยมอะไรมา คือว่า อยากจะแสดงตัวให้เป็นคนเหนือกว่าคนอื่นนะคนอื่นติดต่อท่านยมไม่ได้แต่เขานั้นมีท่านยมมาคอยกระซิบ เขาแย่อยู่แล้วทุกยังเอาทุกไปซ้ำเติมเขาอีก เนี่ยเขาเรียกปากอยู่ไม่สุข ก็เลยต้องพาทุกมาหาตัวเองอ้าวหมอดูทั้งหลายจำลายนี้ไว้เป็นบทเรียน อย่าพูดอะไรให้คน ระหวั่นวันพรั่นพรึง ต้องหาทางออกให้มันมีสบายสบายบ้าง ตบท้ายไว้หน่อยแต่อาจจะไม่มีเกิดก็ได้ อย่าไปหมายมันเป๊ะอย่างนี้แล้วมันไม่เป๊ะมันแป๊กอะอย่างเงี้ย แต่เป๊ะก็หวังดังใช่ไหม แต่ถ้าแป๊กก็เสร็จเลยไม่ถูก